เราก็ชัดเจนแล้วว่าเราจะทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ลูก
หายสงสัยกันทั้งประเทศ คู่นี้ยุติสถานะคู่รักจะทำหน้าที่พ่อแม่ลูกที่สมบูรณ์ หลายคู่ที่ต้องเลิกกันไปไม่ใช้ชีวิตคู่กันอีก แต่ก็ทำหน้าที่พ่อแม่อย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องเช่นเดียวกัน อย่างเบนซ์เรซซิ่งและแพทณปภา หลังจากหนุ่มเบนซ์ถูกปล่อยตัว สาวแพทก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง จนหลายคนลุ้นความสัมพันธ์ของพวกเขา ล่าสุดหนุ่มเบนซ์เปิดใจตอบอีกครั้งผ่านรายการ เปิดปากกับภูมิบอกว่าในเรื่องของสถานะเนี่ย ตอนนี้เราชัดเจนแล้วว่าเราจะทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ลูกที่สมบูรณ์ แต่ในส่วนของการเป็นคู่รักเนี่ยเลยขั้นนั้นมาไกลแล้ว ตอนนี้ผมรักตัวเองรักครอบครัวผมต้องให้ความสำคัญกับคุณแม่มากๆ เพราะตลอดเวลาที่มีคดีมาคุณแม่เหนื่อยที่สุด ถ้าไม่มีท่านผมอาจติดคุกหัวโตไปแล้วก็ได้ โดยงานนี้ได้บอกอีกว่าคุยกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะหาเวลา แบ่งเวลากันว่าใครจะดูอะไรยังไง แต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด ส่วนหนึ่งเป็นเพราะคดีต่างๆเกิดขึ้น ถ้าวันนั้นไม่คดี ผลวันนี้อาจไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ ชีวิตมันเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าหนุ่มเบนซ์เรซซิ่งสามารถตอบคำถามได้อย่างฉะฉาน และดูเด็ดขาดอย่างมาก เพราะเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่จบไปแล้ว เพราะทางด้านของสาวแพทณปภา ก็มีหนุ่มพีชานนท์คอยดามหัวใจและคอยดูแลกันและกันอยู่ไม่ห่าง งานนี้ก็ขอให้โฟกัสเฉพาะน้องเรซซิ่งก็ถือว่าดีมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วน้องเรซซิ่งก็ต้องการเวลาจากทั้งคุณพ่อและคุณแม่อย่างเต็มที่นั่นเอง ขอให้น้องเรซซิ่งเป็นเด็กที่มีความสุขที่สุดในโลกนะคะ ขอขอบคุณเบนซ์เรซซิ่งและแพทณปภา
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ